องค์ประกอบความผิด ก็คือว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐ ได้ควบคุมตัวหรือลักพาตัวผู้อื่น ปฏิเสธว่าไม่กระทำการดังกล่าวหรือปกปิดชะตากรรมหรือสถานที่ปรากฏตัวของบุคคลนั้น ส่งผลให้บุคคลนั้นไม่รับการคุ้มครองตามกฎหมาย นี่มีคำถามว่า จับตัวไปแล้วเอาไปสอบสวนขยายผล ไปเซฟเฮาส์ไปอะไรอย่างนี้ จะเข้าข่ายไหม ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องดูเป็นเคสเคสเหมือนกัน เพราะว่าบางทีบอกว่ากฎหมายปปสเนี่ยให้อำนาจในการที่ขยายผลได้ สามารถควบคุมตัวได้เกินกว่ากำหนดไว้อย่างเงี้ยนะครับ อัตราโทษ ก็ถือว่าฉกรรจ์เหมือนกันเพราะว่าจำคุกตั้งแต่5ปีถึง15ปี ปรับ 100,000 ถึง 300,000 บาท ก็ถือว่าเป็นคดีที่ว่า ต้องสืบประกอบเช่นกันแม้จะรับสารภาพ โทษหนักขึ้นนะฮะ ทำให้รับตายสาหัสหรือทำเท้าเดียว ให้อะไรนะ ทำท่าสควอตจัมป์ทำท่าจิ้งหรีดหมุนอะไรประเภทนี้เข้าข่ายไหม อันนี้ก็เป็นคำถาม ที่ ต่างประเทศเขาเคยเกิดขึ้น แล้วก็ต่างประเทศเคยวินิจฉัยต้องขอบอกว่าอ้างต่างประเทศเพราะว่าเนื่องจากเราเป็นกฎหมายใหม่ยังไม่มีคำพิพากษาศาลฎีกายังไม่มีคดีขึ้นสู่ศาลยังไม่มีการตัดสินคดีเลย แต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะว่ายกตัวอย่างอย่างเงี้ย ได้ไหม ไปบูลลี่เขาจะได้ไหม ทำนองนี้นะครับ อันนี้ระวางโทษเท่าไหร่ คดีจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้จะขึ้นศาลแขวง นะอยู่ในอำนาจศาลแขวง นะ เหตุเพิ่มโทษกึ่งหนึ่งเหมือนกันถ้าหากว่าทำกับบุคคลไม่เกิน18ปี หญิงมีครรภ์ผู้พิการทางร่างกายจิตใจผู้ซึ่งพึ่งตนเองไม่ได้ เคยมีคำถามว่าเคสที่เราเคยเกิดขึ้นกับ ครูอาจารย์ที่ทำกับนักเรียนน่ะ ที่ทำกับนักเรียน ทำให้อะไรนะ เขาเดินไม่ได้เพราะว่าให้เขาสกอตจัมป์ให้เขาจิ้งหมุนจิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้าข่ายไอ้มาตรานี้ไหม มันก็ต้องกลับไปดูว่าถ้าเป็นข้าราชการ ครูถือเป็นเจ้าที่ของรัฐไหมอะไรอีกประการหนึ่งนะครับ ความผิดฐานที่3นะฮะ องค์ประกอบความผิด เป็นเจ้าที่ของรัฐ กระทำการลงโทษ หรือกระทำด้วยประการใด ที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถูกลดทอนคุณค่า ละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานความเป็นมนุษย์ เกิดความเจ็บปวด หรือความทุกข์ทรมานแก่ร่างกายหรือจิตใจที่ไม่ใช่กระทำความผิด เปิดแอร์ให้เย็นเลย ถอดเสื้อผ้าออก อย่างนี้เข้าข่ายไหมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นท่านมีครบนะครับ เพราะฉะนั้นหลักก่อนเลย วิธีการป้องกัน 1 2 3 4แจ้งพนักงานอัยการ แจ้งนายอำเภอ เอาเฉพาะของเราเลยจังหวัดยะลา แจ้งพนักงานอัยการ แจ้งนายอำเภอคุมตัวให้เจ้าที่ของรัฐบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่อง เขาใช้คำว่าอย่างต่อเนื่องในขณะที่ควบคุม จนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวนหรือปล่อยตัว เว้นแต่มีเหตุสุดวิสัย